สวัสดีครับ ทุกๆท่านเคยลองนึกย้อนไหมครับว่าความทรงจำในวัยเด็กของท่านเนี่ยย้อนไปได้ไกลแค่ไหนนะครับแล้วความทรงจำแรกที่ท่านเคยมีเนี่ยหรือว่าแรกๆเลยก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความทรงจำแรกหรอกท่านจำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ผมก็ลองเล่นสนุกๆนะครับจริงๆก็มีความทรงจำหลายๆอย่างที่ผมจำได้ในช่วงเวลาเด็กๆนะครับ แต่อันที่ผมย้อนกลับไปแล้วคิดว่าตัวเองจำได้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอันไหนมันก่อนอันไหนมันหลังนะครับแต่จะเล่าอันที่ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดก่อนแล้วกันนะครับ อันแรกก็คือเป็นช่วงที่ผม เอ่อยังยังเล็กๆอยู่เลยยังไม่สามคิดว่าไม่น่าจะเดินได้ในตอนนั้นนะครับคือเป็นความทรงจำที่ผมอยู่บนเตียง อันหนึ่งนะครับแล้วก็ ผมยังเดินไม่ได้มั้งครับรู้สึกว่าน่าจะยังเดินไม่ได้แล้วก็มีแต่ผมลงมาจากเตียงอันนั้นได้นะครับเป็นความทรงจำที่ผมกำลังค่อยๆไถตัวเองลงมาจากเตียงนะครับเตียงมันก็อยู่สูงพอสมควรนะตอนนั้นผมอยู่ที่อเมริกาในตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็มาเรียนที่นี่กันนะครับ ผมก็จะ ลงจากเตียงเนี่ยคือผ้าปูเตียงผ้าผ้าห่มของเตียงเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าผมตัวเตี้ยมากตอนนั้นมันตัวเล็กมากนะครับแล้วก็เตียงมันสูงเนี่ยเราจะลงมาที่พื้นเตียงได้ยังไงนะครับเราก็ผมก็ขยำขยำเอาอย่างเช่นถ้าเป็น อย่างผ้าอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะขยำขยำมาเป็นขยุ่มขยุ่มเป็นก้อนนะครับแล้วก็ไถตรงลงมาแล้วก็ขยำขยำเป็นเป็นก้อนอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆไถตรงลงมาเหมือนกับปีนอะไรลงมาสักอย่างนะครับฮะนั่นนะผมเป็นความทรงจำตอนเด็กแล้วก็จำได้ว่าตรงนั้นเนี่ย ห้องของ คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่เนี่ยมันจะมีตู้เสื้อผ้าหนึ่งซึ่งต่อกับห้องน้ำได้นะครับคือมองทะลุจากตู้เสื้อผ้าของเราแล้วมองไปในห้องน้ำได้จากห้องนอนไปห้องน้ำได้ผมก็จำไอ้ความทรงจำตรงนั้นได้นะฮะจำได้ว่าตัวเองชอบเดินชอบคลานอยู่แถวๆนั้นนะครับแล้วไปเล่นไปเล่นตรงส้วมนะครับแต่ว่าส้วมที่เขาเอ่อไม่มีอะไรอยู่ในส้วมแล้วนะครับเป็นน้ำน้ำในโถส้วมที่สะอาดแล้วนะครับไม่ได้มี เอ่อไม่ได้มีการขับถ่ายลงลงไปในนั้นนะฮะอันนี้ผมก็ จำภาพตรงนั้นได้ตอนช่วงนั้นน่าจะเป็นวัยเด็กที่สุดที่ผมจำได้แล้วก็ยังเดินยัง ยังเดินไม่ได้ครับ อีกอันนึงคือรู้สึกว่าจะเริ่มยืนได้แล้ว แล้วก็จำได้ว่าไปตรวจกับคุณหมอเด็กๆนะครับไป จำได้เลยว่าไปดึงหนวดเขาอ่ะจำตอนนั้นตัวเล็กๆนะครับจำอะไรไม่ได้ก็ไปดึงหนวด จะมีพยาบาลเข้ามากับหมอคนหนึ่งผมก็จำหมอคนนั้นไม่ได้แล้วครับจำหน้าตาไม่ได้จำอะไรไม่ได้แต่จำได้อย่างเดียวคือไปเจอเขาแล้วไปดึงหนวดเขานะครับ ด็อกเตอร์อะไรสักอย่างไม่รู้เราเราเออแล้วก็เหมือนกับพยาบาลเขาเอาอะไรมาให้เราเล่นให้เราทำสักอย่างมั้งผมก็รู้สึกมันเป็นแบบทดสอบเป็นเกมเล็กๆของเด็กเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วว่ารายละเอียดคืออะไรแต่อันนั้นก็เป็นอีกความทรงจำในวัยเด็กที่ผมย้อนกลับไปแล้วก็ จำแล้วมันก็เออตลกดีนะครับตอนสมัยนั้นเราคิดอะไรได้ยังไงนะครับ อีกอันนึงที่จำได้ก็คือ ในช่วง ช่วงนั้นเนี่ยผมยังอยู่ที่อเมริกาอยู่แล้วก็มี รู้สึกจะมีคุณย่านะฮะมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ผมนะครับแต่แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นย่าหรือเปล่านะครับหรือเป็น เป็นคนอื่นนะครับแต่ว่าเป็นผู้หญิงอายุเยอะเนี่ยเขามาเยี่ยมกันแล้วก็เราก็จะชอบไปกิน กันที่ร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่เรียกว่าร้านเย็นจริงนะครับเป็นร้านอาหารจีนแล้วผมก็ชอบกินไอ้ ซุป ไข่ อันหนึ่งแล้วกันชื่อว่า Egg Drop Soup นะครับ ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นที่ ความทรงจำที่ผมจำได้คือพ่อแม่เนี่ย ขับรถแล้วก็ไปจอดตรงนั้นแล้วเราเดินเข้าไปในร้านเนี่ยผมจำจำตรงนั้นได้เราจำในช่วงที่เรากำลังเดินเข้าร้านได้แล้วจำไอ้เสียงกรวดเสียง พื้นที่เราเหยียบเหยียบเข้าไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นความทรงจำที่ผมย้อนครับย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็กที่เอ่อยังพอจำอะไรได้บ้างนะฮะ นอกเหนือจากนั้นความทรงจำที่อเมริกาเนี่ยก็อาจจะจำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ละจำได้ประมาณคร่าวๆตรงนี้ถ้าเรื่องอื่นอาจจะพอคิดได้แล้วอาจจะมาเล่าสนุกๆก็ได้นะครับ แล้วผมกลับมาเมืองไทยตอนประมาณสองขวบแล้วก็อยู่ที่เมืองไทยไปจนโตเลยนะครับแล้วค่อยมาที่นี่ ความทรงจำสมัยเด็กๆที่กลับไปที่เมืองไทยนี่ก็ อาจจะมีเยอะกว่านี้หน่อยละจำช่วงที่ ถ้าอยู่ที่บ้านในสิ่งที่ชอบเล่น มากๆอ๋อที่ต่างประเทศมีอย่างหนึ่งผมจะจำได้ก็คือเสียงเพลง ที่อเมริกาเนี่ยจะมีเสียงเพลงที่คุณแม่ชอบเปิดเทปนะสมัยเด็กๆเขาจะเป็นเทปที่แม่เขาจะอัดมาจากรายการวิทยุเนี่ยจะเป็นเทป เพลงต่างๆผมก็ชอบฟังนะครับเอ่อก็จะจำเสียงได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจากว่าเออเพลงมันชื่ออะไรแต่จำได้อยู่เพลงเดียวแหละคือเพลงชื่อว่า I Just Call นะครับของใครก็ไม่รู้นะครับผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่ผมชอบฟังแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไป search ชื่อหาเอาฟังก็ได้นะครับเอ่อแต่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าใครเป็นคนร้องไว้นะมันเพราะดีเป็นเพลงตั้งแต่เด็กๆที่เราฟังเรื่อยๆนะฮะ เพลงชุกยุคพวกดิสโก้อะไรพวกนี้นะครับ เอ่อกลับมาที่เมืองไทยที่จำได้ก็ มี สิ่งที่ผมชอบเล่นเนี่ยนะครับผมจะชอบไปเอาไอ้สปาเกตตี้ที่มันเป็นก้นหอยครับไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันไอ้ที่มันเป็นก้นหอยที่เขาไปต้มแล้วก็เหมือน ก้นหอยเหลืองๆนะครับที่เป็นต้มแล้วมันก็นิ่มๆแล้วก็กินเข้าไปกับพวกแครอทพวกผักซุปอะไรเงี้ยนะฮะ ผมจะไปชอบมันมาเรียงกันไว้บนพื้นแล้วผมก็จะไปเอาหม้อ หม้อทำครัวของพ่อแม่ที่เอามาจากต่างประเทศหลายๆอันแล้วก็ตอนนั้นผมตัวเล็กผมจะนั่งในหม้อได้นะครับคือนั่งอยู่ในหม้อแล้วก็จะเอาหม้ออีกใบหนึ่งมันทุบไอ้ ไอ้สปาเกตตี้ก้นหอยพวกนี้ทุบแตกแล้วจะมีความสุขมากเหมือนกับเราได้ทำอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่รู้ว่ามันสนุกยังไงคือโตขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ เราจำความรู้สึกตอนนั้นได้นะครับว่ามันสนุกมากเลยไอ้การที่เราจะมานั่งอยู่ในหม้อแล้วก็เอาไอ้ เอาหม้อมาเรียงกันใบๆแล้วก็ไปนั่งในทีละใบแล้วก็มาทุบไอ้ สปาเกตตี้ก้นหอยพวกนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่เออเฮ้ยมัน เราสนุกนะ แต่พอนึกย้อนกลับมาตอนนี้ถ้าตอนนี้เราไปนั่งในหม้อแล้วเรามาทุบของแบบนั้นเราไม่รู้มันสนุกยังไงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเด็กๆมันสนุกมากนะครับเป็นความรู้สึกที่มันก็แปลกดีที่ความรู้สึกของคนเราเนี่ยเปลี่ยนไปตามวัยได้นะฮะ เอ่อเราจะไปเห็นว่าเออวัยเด็กเราชอบทำแบบนี้เราโตขึ้นมาเราไม่ได้ชอบนะครับ อ่า หรือว่าเป็น ความทรงจำตอนที่ไปอนุบาลอ่าผมจะจำได้เลยว่าเวลาที่ผมเข้าไปที่โรงเรียนเนี่ยผมจะมีครูคนหนึ่งที่ผมชอบชื่อครูอ๋อยนะฮะคนหนึ่งแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาชื่อจริงชื่ออะไรนะเป็นครูที่ผมติดมากนะฮะเด็กๆแล้วก็เข้าไปเรียนในห้องเรียนเนี่ยเขาก็จะท่องอะไรกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับท่องทุกวันเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมเข้าเข้าไปก็ไม่รู้ไม่ไม่ค่อยชอบเข้าไปเรียนกับเขานะครับเพราะว่า มันน่าเบื่อมันท่องเหมือนกันทุกวันนะฮะตอนนั้นจำความรู้สึกได้เลยคือผมเบื่อนะครับท่องทำไมกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วเข้ามาทุกวันก็ท่องเหมือนเดิมแล้วก็ พูดวันที่ทุกๆคนเข้ามาก็ต้องสวัสดีครูแล้วก็พูดวันที่วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พุทธศักราชโน้นนี้คือก็จะพูดทุกวันแต่ผมก็ไม่เข้าใจจะพูดไปทำไมทุกวันก็รู้อยู่แล้วนะก็ท่องเหมือนเดิมเมื่อวานก็ท่องวันก่อนก็ท่อง <laughs> อาทิตย์ก่อนก็ท่องนะครับก็จะเป็นความรู้สึกที่ผมจำได้แม่นเลยก็คือผมเข้าไปแล้วผมก็จะไม่ท่องนะครับเพราะว่าอ้าวก็ก็มันเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็จะพอให้เขาครูก็บอกเอออย่างนั้นเราไม่ท่องนี้ก็ไปท่อง เอ บี ซี แล้วกันนะ เอ บี ซี แล้วก็ก็ท่องให้ครูฟังรอบนึงพอท่องได้แล้วเราก็เราก็เบื่อแล้วครับเราจะไปท่องอีกทำไมในเมื่อ <laughs> ก็ท่องไปแล้วนะฮะเราจะไปท่องเรื่อยๆทำไมในเมื่อเราท่องได้แล้วนะฮะผมก็จะมีความรู้สึกพวกนั้นอยู่เหมือนกันอ่าความรู้สึกที่อื่นๆที่มีก็คือไป ไปดูกระต่ายที่โรงเรียนน่ะกระต่ายมันจะมีอยู่สามตัว ตัวที่ผมจำได้นะแต่มันไม่มีชื่อนะหรือมันจริงๆมันมีชื่อแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมีกระต่ายตาแดงๆอยู่ สองสาม ตัวตัวสีขาวแล้วก็ตัวสีเทาๆนะฮะ เอ่อโรงอาหารที่ผม จำกลิ่นมันได้เลยนะครับเป็นกลิ่นที่ผมจะไม่ค่อยชอบอย่างนึงเพราะว่า เวลาที่ผมไปโรงเรียนผมจะไม่ค่อยอยากจะไปในช่วงเด็กๆผมรู้สึกว่าไปแล้วก็อยากจะกลับบ้านเวลาได้กลิ่นอันนั้นขึ้นมาทีไรเนี่ยหรือตอนนี้คิดถึงกลิ่นแบบนั้นจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เออเราได้ พลัดพรากจากพ่อแม่ไปเพราะว่าเราต้องไปโรงเรียนนี่แหละผมก็เลยไม่ค่อยชอบกลิ่นพวกนั้นเท่าไหร่นะครับ แต่คิดคิดย้อนกลับไปเออมันก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมคิดในเวลาที่ผมมีเวลาว่างเล่นๆเนี่ยก็ลองคิดย้อนกลับไปความทรงจำของตัวเองจริงมันก็มีอีกหลายเรื่องนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสนุกสนุกที่ผมพอจะนึกออกในตอนที่อัดวิดีโอนี้พอดีนะครับก็เข้าหัวมาพอดีแล้วก็เลยเออเออสมัยก่อนเราเรามีความรู้สึกยังไงบ้างบางทีการที่เราลองนึกย้อนกลับไปความรู้สึกเก่าๆเนี่ย มันก็เป็นการตัดขาดกับ ความรู้สึกวุ่นวายยุ่งเหยิงในปัจจุบันที่มีหลายๆอย่างเข้ามามีความเกี่ยวข้องกับความคิดเรามากขึ้นยิ่งความคิดเราโดนโดนปรุงแต่งไปมากมายเท่าไหร่เนี่ยผมก็คิดว่าเออมันก็ทำให้เรามีความเครียดเพิ่มขึ้นหรือว่าทำให้เรามองโลกมองสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ง่ายเหมือนตอนเด็กๆนะครับตอนเด็กๆเราลองคิดสิครับเวลาเรามองอะไรเรามองง่ายๆไปหมดเลยเอ้ยนี่ก็ง่ายอันนั้นก็ง่ายถ้าผู้ใหญ่จะคิดเยอะทำไมเนี่ยนะครับพอโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่อ้าวเราก็ดันคิดเองคิดเยอะซะเองคิดมากซะเองเด็กๆไม่เห็นเราจะคิดเยอะอะไรแบบนั้นเลยนะครับ ก็บางทีถ้าเราย้อนสมองเราไปวัยเด็กได้นะเหมือนเป็น safe zone ของเราทำให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยอยู่ในกรอบของเรานั่นเองนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเออถ้าเราดึงเอาจินตนาการที่เรามีตอนเด็กๆได้ดึงเอา ความรู้สึกตอนเด็กมาใช้ได้ในในตอนโตเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์ทีเดียวเลยนะครับท่านลองสังเกตดูง่ายๆรูปวาดที่ท่านวาดตอนเด็กๆเนี่ยตอนนี้ท่านวาดไม่ได้แล้วหรอกครับนะรูปสีเทียนที่วาดเป็นพ่อแม่ลูกมีมีภูเขามีต้นไม้มีอะไรก็แล้วแต่ท่านวาดตอนนี้มันจะไม่เหมือนตอนเด็กแล้วเพราะว่า ประสบการณ์ที่ท่านสั่งสมมายังไงครับทั้งๆที่ท่านไม่ได้ฝึกวาดอะไรเพิ่มเติมแต่ท่านจะวาดไม่เหมือนกับตอนสมัยก่อนแล้วแล้วเด็กๆเนี่ยอยู่ๆจะให้เขาวาดอะไรเขาจะนึกวาดของเขาเขาก็วาดขึ้นมาได้เต็มไปหมดเลยนะครับเขาจะไม่มีไม่ค่อยมีเด็กคนไหนที่จะบอกว่า เออจะวาดอะไรดีคิดไม่ออก อืม ไม่รู้จะวาดยังไงดีแล้วบอกให้เด็กเขาวาดเนี่ย เด็กเขาจะไม่มีเด็กคนไหนบอกนะโอ้ผมวาดไม่เป็น วาดไม่ได้หรอกวาดสิงโตวาดไม่ได้หรอก เออเด็กจะวาดอะไรเขาก็อยู่ๆจะวาดขึ้นมานะครับความทรงจำจินตนาการของเด็กเนี่ยเขาจะดีกว่าเราเยอะเลยนะครับเขาอยู่ๆอยากจะทำอะไรขึ้นมาก็มีความคิดสร้างสรรค์สูงกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยจะมีโดนกำหนดโดยกรอบต่างๆเต็มไปหมดทำให้เราเนี่ยความคิดเราไม่ค่อยก้าวหน้า ทะลุไปไม่ค่อยได้แล้วก็ความก้าวความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันจะลดลงไปกว่าเด็กเยอะมากมายนะครับบางทีเราไปเห็นเด็กวาดอะไรแปลกๆแล้วเอ๊ะนี่ตัวอะไรของเด็กเขาเนี่ยแต่เด็กเขามองออกเลยว่าอ๋อเนี่ยมังกรอันเนี้ยตัวซาลามันเดอร์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเขาก็นึกของเขาได้บางทีเขาไปดูการ์ตูนมาเรื่องนึงเขามาวาดเป็นตุเป็นตะเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นของเด็กสมัยเด็กๆผมก็ มีอันนึงที่ตลกมากเหมือนกันนะครับแล้วคือคิดไปคิดตรงนี้ก็ยังขำอยู่เหมือนกันนะครับ สมัยก่อนเนี่ย มันจะมีการ์ตูน นะครับการ์ตูนชื่ออะไรไม่รู้เป็นการ์ตูนที่สัตว์ประหลาดสู้กับหุ่นยนต์นะสักอย่างผมก็จำไม่ได้นะ แล้วผมก็มีความคิดแปลกประหลาดอย่างหนึ่งคือวิดีโอที่บ้านเนี่ยมันจะมีวิดีโอเปล่าที่เอาไว้อัด อะไรก็ได้นะครับผมก็เลยแล้วพออัดเสร็จเนี่ยตอนนั้นพออัดเรื่องอัดทีวีอะไรอะไรไว้เนี่ยเขาทางที่บ้านผมก็จะมาเขียนชื่อแล้วก็แปะไว้ข้างหน้านะครับ แต่ตอนนั้นผมคิดอุตริอะไรก็ไม่รู้คิดว่าอ๋อแค่เขียนชื่อไว้ข้างหน้าใช่ไหมวิดีโอมันก็จะเป็นอะไรที่เราต้องการได้โดยไม่ต้องอัดนะครับผมก็อย่างนี้เลยนั้นขำมากก็คือ ผมอยากจะดูตอนพิเศษของ หุ่นยนต์กับไอตัวปีศาจสักตัวหนึ่งผมก็เขียนชื่อเลยเอาวิดีโอมาแล้วเขียนชื่อข้างหน้าเอ่อจำชื่อไม่ได้แล้วว่าผมเขียนว่าอะไรแต่ว่า ต่อต่อสู้กับปีศาจแดนดีไลออนอะไรสักอย่างเนี่ยเขียนแล้วก็ ดีใจมากเอาใส่เข้าไปในวิดีโอแล้วก็กด play อ้าว ไม่มีภาพอะไรขึ้นมาเลยเงียบฉี่แล้วผมก็สงสัยเฮ้ยทำไมวะเราเขียนแล้วเนี่ยทำไม ทำไมถึงไม่มีตอนพิเศษขึ้นมาให้เราดู นะครับแล้วก็สักพักหนึ่งก็คิดได้ขึ้นมาเฉยเลย เออ ไม่ได้สิ เนี่ยมันเป็นเทปมันต้องอัด มันต้องมีการบันทึกมาจากสักที่หนึ่งเข้ามาอยู่ในเทปเราถึงจะเขียนชื่อมันได้ มันไม่ใช่เขียนชื่อแล้วอยู่ๆมันจะมีภาพปรากฏให้เราเห็นได้ไม่มีเสียงนะครับ ผมก็เอามาตอนนั้นก็ทำให้อยู่ๆเป็นความคิดปิ้งป่องฉลาดขึ้นมากระทันหันเลยว่าอ๋อไอเทปนี่มันทำหน้าที่ทำงานอย่างนี้นี่เองนะครับ ไอที่เราเปิดเข้ามาแล้วมันมีเทปยืดๆอยู่ข้างในเนี่ยอ๋อมันเอาไว้ทำอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็ทำให้เรารู้แล้วบางทีเราเอาแม่เหล็กไปยุ่งกับมันมากเอาตอนตรงนั้นเสียไปเราก็เข้าใจอ๋อเป็นเพราะว่าเราเอาแม่เหล็กไปยุ่งกับมันข้างในไอ้เทปพวกนี้มันจะต้องเป็นอะไรเกี่ยวข้องกับแม่เหล็กแน่ๆเลยทำให้ถ้ามันเรียงตัวผิดปกติไปนะมันไม่มีภาพไม่มีเสียงให้เราดูเลยมันเสียไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งดีว่ะ สมัยก่อนก็เลยเรียนรู้อะไรแปลกๆตลกๆอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆนะครับตอนโตขึ้นมาแล้วไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันคิดย้อนกลับไปก็ทำให้เราตลกดีทำให้เราเรียนรู้ได้นะครับความคิดสร้างสรรค์ในตอนเด็กๆตอนนี้เนี่ยผมพยายามจะดึงกลับมาใช้ให้เรื่อยๆนะครับก็มันมันลำบากเหมือนกันแต่ว่าถ้าท่านไหนที่ลองทำเล่นๆดูลองย้อนกลับไปดูความทรงจำวัยเด็กของตัวเองนะครับแล้วก็จะนึกยิ้มไปเหมือนกับผมนี่แหละครับว่าเออเด็กๆเราทำอะไรตลกดีเหมือนกันนะเออมีความคิดที่บริสุทธิ์สะอาดแล้วก็ไม่วุ่นวายไม่ยุ่งเหยิงเหมือนกับตอนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีจินตนาการที่สูงส่งทุกคนมีจินตนาการหมดนะครับเพียงแต่โตขึ้นแล้วมันหายไปเท่านั้นเองนะครับท่านไปดึงเอาจินตนาการในตอนเด็กขึ้นมาใช้นะครับแล้วก็น่าจะมีผลมีประโยชน์ในการทำงานในชีวิตประจำวันของทุกๆท่านลองเล่นๆดูก็ได้ครับมันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากนักหรอกครับเวลาที่ท่านว่างก็ลองคิดดูนะครับ อ่านี้วันมาเล่าให้ฟังเล่นๆนะกันนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับอ๋อสวัสดีครับ